โอ้ย สวัสดีครับนะพี่น้องทุกท่านครับ โอ้โหนะ ถือว่าวิกฤตนะฝนน้ำท่วมในรอบนี้เนี่ย ถือว่าหนักหน่วงเอาเรื่องเลยนะครับพี่น้องครับ คือนะแต่บ้านผมเนี่ย นะ ประมาณแปดวันแล้วครับ ที่ไม่ได้เห็น ดวงอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับ แต่พี่น้องจำได้นะ ผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับอัปเดต ราคาน้ำยางไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ดนะครับ ตอนนั้นอ่ะมันเริ่มมีเมฆฝนเข้ามาแล้วนะ ทีนี้ครับ ก็ตั้งแต่วันนั้นนะช่วงค่ำๆนะครับ รอยต่อของวันที่สิบแปดนะครับ ก็ซัดยาวเลยนะครับจนมาถึงวันนี้ วันที่ยี่สิบห้าครับนะที่ผมบันทึกคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งนะ ทางรายงานอากาศนะครับที่ผมเข้าไปดูในโมเดลอากาศนะครับนะ ก็บอกว่า อาจจะตกยาวจนไปถึงสิ้นเดือนกันเลยทีเดียวครับนะ แต่ก็มีบางช่วงเวลานะที่อาจจะได้เห็นท้องฟ้ากันบ้างนะครับ ถ้าตามโมเดลอากาศนะครับก็คงสัก ประมาณวันที่ยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าตรงนี้ครับนะ ก็อาจจะได้เห็นท้องฟ้าเห็นแดดกันบ้างนะครับนะ แต่ก็อาจจะมีบางพื้นที่ที่ยังคงมีการที่ฝนตกอยู่แต่อาจจะตกไม่เยอะนะครับ และนั่นก็คือนะสิ่งที่ทางโมเดลอากาศนะเขาก็ได้รายงานมานะครับ ทีนี้พี่น้องครับนะ แต่บ้านผมเนี่ยนะถ้าดูวันนี้นะครับนะถ้าดูณตอนที่ผมบันทึกคลิปอยู่เนี่ย ก็ยังมีกลุ่มฝนเนี่ยขึ้นตะมึนมาเลยนะฮะ สลับกับตกไปบ้างนะหยุดไปบ้างเนี่ยตอนนี้พอมันซาซาผมก็ได้มายืนบันทึกคลิปนะครับ แล้วเมฆฝนเหล่านี้พี่น้องครับนะ มันก็จะ ลอยไปยังบริเวณจังหวัดตรังพัทลุง นะสงขลานะครับผมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครนะครับ ซึ่งนครตอนนี้ก็ก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับนะฝนตกอยู่ แต่เมฆฝนทั้งหมดอย่างที่บอกครับ จะลอยลงไปยังจังหวัดสงขลานะครับนะ ซึ่งมวลน้ำต่างๆนะก็จะลงไปยังสงขลานะครับ ก็ น่าเป็นห่วงจริงๆครับพี่น้องก็คงจะได้เห็นภาพข่าวกันไปบ้างแล้วนะครับนะ ถือว่า ถือว่า หนักหนาสาหัสสาคัญเลยนะครับนะในช่วงหลายสิบปีมาเนี่ยครับนะ ที่ผมพูดว่าหลายสิบปีนะครับนะ คือถ้าเราพูดกันจริงๆนะครับ ในอดีตนะมันก็เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับนะมันก็เคยเกิดขึ้นนะอย่างเช่นฝนตก เป็นเวลานานเนี่ยครับนะ มันก็มีนะครับแต่เพียงแค่ว่านะถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ย โครงสร้างทางสังคมนะครับนะ มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ยุคนี้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะมัน มันเปลี่ยนแปลงไปนะโครงสร้างมันเปลี่ยนแปลงไปนะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านเศรษฐกิจครอบครัวนะครับนะ ทุกวันนี้นะถ้าเจอ มีอะไรมากระทบ เป็นวิกฤตการณ์อะไรมากระทบเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจเศรษฐกิจมันก็จะ มีความรวดเร็วในความรู้สึกว่า มันจะเสียหายลงทันทีนะครับนะ แล้วก็พื้นที่ก็เหมือนกันครับนะเมื่อก่อนเนี่ย มันก็ไม่ได้มี สิ่งปลูกสร้างอะไรเยอะแยะนะครับมันก็มีแหละครับนะน้ำท่วมมันก็มีแต่เพียงแต่ว่ามันไปเร็วไงนะมันไปเร็ว นะแต่ทุกวันนี้มันปะทะกับสิ่งกีดขวางเยอะแยะนะครับนะก็ก็ด้วยการที่ โครงสร้างทางสังคมมันเปลี่ยนไปนะครับ แต่ถึงอย่างไรพี่น้องครับนะ ก็ต้องขอแสดงความเป็นห่วงนะครับพี่น้องที่อยู่ในแนวน้ำท่วมนะครับ ส่วนพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ในแนวน้ำท่วมนะครับแต่ เราอาจจะอยู่ที่สูงนะอย่างผมเนี่ยเห็นไหมผมเนี่ยก็อยู่ที่สูงนะครับนะ ก็ต้องระวังพวกดินสลงสไลด์ละครับนะ ก็เฝ้าดูแลจับตาดูนะครับนะว่า มีตรงไหนนะเกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วบ้างนะโดยเฉพาะ ที่อยู่ติดกับริมควนนะฮะริมควนริมเขาอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็คนที่มีต้นไม้นะต้นไม้ต้นใหญ่ๆอยู่ ในบริเวณนะแต่แถวที่พักอาศัยเนี่ยอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ คือถ้าเราเห็นความไม่ปกตินะ ก็ต้องปาตัวเองนะปา ปาผู้คนนะออกไปสแตนบายที่ปลอดภัยก่อนนะครับ นะเราแก้ไขอะไรไม่ได้ก็จริงแต่เราก็สามารถที่จะ ปาตัวเราออกไปนะ ให้อยู่ห่างจากจุดที่มันจะเกิดเหตุไว้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราก็สามารถที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆได้ในวันหน้านะครับ เอาละครับและนี่ก็คือคลิปควันหลงพิเศษนะครับนะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์พูดคุยนะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่น้องครับ ขอส่งกำลังใจนะให้กับพี่น้องที่อยู่ในแนวน้ำท่วมนะครับ ส่วนคนที่น้ำไม่ท่วมก็ให้ระวังเรื่องราว อย่างอื่นกันไปนะครับ ขอขอบคุณครับแล้วไว้พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ